มองข้ามไปหรือเปล่ากับอะไรที่เรารัก อะไรที่เรารู้จักและก็อยู่ใกล้ชิดมานาน จนลืมว่าสักวัน เราอาจจะเสียเข้าไป ไม่มีนางฟ้าประทานมาให้ เงินกี่สิบล้านก็ซื้อไม่ได้ สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อะไรนะคะพี่ <chuckles> คืออะไรคะ
คืออยากโพสต์มันเท่ๆรู้สึกแต่งตัวหล่อไงจริงๆตอนแรกตั้งใจว่าจะคาบกุหลาบนะแต่หากุหลาบไม่ทัน
อ๋ออ๋อ อืมอืม อืมไม่เป็นไรเอาใหม่ให้อีกรอบ
ครับไม่เป็นไรนะไม่ละอายเอาเป็นว่าสวัสดีคุณผู้ชม
โอเค ค่ะ
ที่ชมรายการสโมสรสุขภาพนะครับตอนนี้ 9:30 น.เราพบกันอีกครั้งและแน่นอนว่าครึ่งชั่วโมงหลังจากนี้คุณจะได้เรียนรู้สาระดีๆพร้อมกับความบันเทิงควบคู่ไปด้วยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพการออกกำลังกายอาหารการกินและอื่นๆที่สำคัญวันนี้ไม่อยากให้พลาดรายการของเราจริง
ใช่แล้วเพราะว่าช่วงเปิดสโมสรนะคะจะมีเรื่องราวของการเต้นซาลซ่าแดนซ์
ๆครับ
พี่ตะเมื่อกี้ที่ท่าทางล้านลานะคะว่าเมื่อกี้เขาไปลองมาแล้วนิดนึง
เฮ้ยอย่าไปบอกเขาสิเดี๋ยวเขาจะได้คิดว่าพี่อัจฉริยะในการฝึกครั้งแรกนะครับ
ติดใจมากเลย อ๋อ เดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดจริงๆนะคะสำหรับเรื่องราวของซาลซ่าแดนซ์ค่ะ
ครับ แต่ว่าก่อนอื่นใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะสอบถามอะไรเกี่ยวกับการเต้นซาลซ่าก็ได้
ค่ะ
นะครับก็ส่ง SMS มาถามเราในรายการได้เลยที่ 4111992 รวมไปถึงทางโทรศัพท์ที่ 022480067-68 แล้วก็ facebook.com/ รายการสโมสรสุขภาพครับ
ใช่แล้วค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นตอนนี้
อืม
ขออนุญาตเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะเราไปอัปเดตข่าวคราวสุขภาพรอบโลกกันในช่วงของ Health Box กันก่อนครับ เปิดกล่องสุขภาพกล่องแรกเช้านี้ไปกันที่เรื่องของอากาศที่ร้อนเอาร้อนเอานะฮะร้อนแบบอบอ้าวมากๆ
ค่ะ วันนี้ก็ยิ่งร้อน
ใช่ครับ
ช่วงสัปดาห์นี้จะร้อนมาก
ซึ่งร้อนแบบนี้เนี่ยหลายคนก็จะรู้แล้วว่าโรคที่ฮิตมากๆก็คือโรคลมแดดหรือ
ค่ะ
heat stroke ซึ่งตอนนี้มีคำเตือนออกมาแล้วนะครับว่าโรค
อืม
heat stroke เนี่ยเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยแต่จะมี5กลุ่มเสี่ยงด้วยกันแล้วก็มีกลุ่มหนึ่งที่อันตรายเป็นพิเศษนั่นก็คือกลุ่มคอทองแดงนั่นเองครับ
ค่ะ อืมคอทองแดงนี่คือพูดไม่ชัดออกไปนักดื่มอะคะ <chuckles> นึกว่าคนใบ้ <chuckles>
พวกนักดื่มไม่ใช่ ละ นี่ไม่ใช่ขายกระทะทองแดง กระทรวงสาธารณสุขนะครับออกมาเตือนเรื่องของโรคลมแดดหรือว่า heat stroke ในช่วงที่อากาศร้อนจัดแบบนี้จะมีกลุ่มเสี่ยงหลายกลุ่มที่น่าเป็นห่วงไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำงานกลางแจ้งเด็กอายุต่ำกว่า5ขวบผู้ป่วยโรคความดันคนอ้วนคนที่ชอบอดนอนอุ๊ยโดนผมส่งข้อสุดท้ายนี่แหละ
ค่ะ อืม
<laughs> แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มที่ต้องเตือนด้วยเป็นพิเศษนะครับก็คือนักดื่มทั้งหลายโดยเฉพาะพวกคอทองแดงมั่นใจว่าฉันดื่มได้เยอะฉันดื่มเก่งเนื่องจากว่าฤทธิ์ของแอลกอฮอล์จะทำให้ความดันโลหิตของคุณสูงหัวใจทำงานหนักขึ้นสาเหตุเพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเข้าไปทำให้เส้นเลือดฝอยใต้ผิวหนังขยายตัวมากขึ้นส่งผลให้ร่างกายสูญเสียน้ำและเกลือแร่สูงกว่าคนที่ไม่ได้ดื่มหรือว่าคนธรรมดานั่นเองขณะเดียวกันในสภาพอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้แอลกอฮอล์ก็จะถูกดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้รวดเร็วมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ออกฤทธิ์กระตุ้นหัวใจให้สูบฉีดเลือดเร็วและแรงขึ้น แรงดันในหลอดเลือดจึงส่งผลให้ความดันโลหิตสูงขึ้นนะครับหัวใจก็จะทำงานหนักเพื่อต้องสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายนั่นเองพอเลือดไปเลี้ยงที่ตับและไตน้อยลงก็จะเกิดอาการไตวายตามมาร่างกายมันอาจจะปรับสภาพไม่ทันเกิดภาวะช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้ในที่สุด
อืม ค่ะ
สมมติว่าใครที่เจอผู้ที่เป็นอาการลมแดดแบบนี้นะครับการช่วยเหลือก็ง่ายๆจับผู้ป่วยนะครับนอนราบยกเท้าให้สูงทั้งสองข้างเพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือดจากปลายเท้าเนี่ยให้มันไหลเข้ามาแล้วก็คลายชุดชั้นในแล้วก็ถอดเสื้อผ้าออกให้เหลือน้อยชิ้นนะฮะแต่ไม่ถึงขนาดโป๊ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ผ้าชุบน้ำเย็นและน้ำแข็งประคบตามซอกคอนะครับตามรักแร้ตามตัวตามขาหนีบที่มันเป็นข้อพับต่างๆรวมถึงหน้าผากแล้วก็ช่วยกันใช้พัดลมช่วยเป่าระบายความร้อนออก
อืม
นะครับหรือว่าจะพัดด้วยมือก็ได้แล้วก็พยายามใช้น้ำเย็นราดตัวเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายให้ต่ำลงและแน่นอนรีบนำส่งมือหมอหรือว่าโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืม
แล้วก็ยังไม่ควรรีบดื่มน้ำเปล่ามากๆอัดเข้าไปอย่าพึ่งเพราะเดี๋ยวร่างกายมันช็อกมันปรับสภาพไม่ทัน
ค่ะ ความจริงเตือนผู้ที่เลี้ยงสุนัขด้วยนะคะของแอมเนี่ยเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเป็น heat stroke แล้วเสียชีวิตเลยนะคือความจริงแล้วถ้าอากาศร้อนแบบนี้พาเขาออกไปเดินเล่นความจริงเตรียมน้ำไปแล้วก็ให้เขาหยุดพักเป็นระยะระยะ
ครับ สุนัขก็ช็อกได้ อ๋อเหรอ ครับ อืม
คือบางทีเราเห็นเขายังวิ่งได้อยู่นึกว่ายังไหวแต่ความจริงแล้วข้างในเนี่ยไม่ได้แล้วระบบรวน
ครับ คือไม่ใช่แค่คนสิ่งมีชีวิตทุกอย่างสามารถเป็นลมแดดได้หมด
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะมาที่อีกเรื่องราวหนึ่งนะคะพี่ตาเคยได้ยินเรื่องแบบ phobia ต่างๆไหม
ความกลัวเหรอ
ที่แบบว่าดาราชอบเป็นบางคนแบบกลัวเงาะกลัวผลไม้ชนิดนี้กลัวอะไรที่แปลกๆมี
มันมีคนกลัวเงาะด้วยเหรอ เพราะเงาะมันมีขนเหรอ
ใช่คือบางคนเขาก็ไม่มีสาเหตุไงแต่ว่าเขากลัวคือ phobia ต่างๆนะคะเกิดขึ้นใหม่ตอนนี้เขาบอกว่ามันแปลกขึ้นทุกวัน
<laughs> โอเค ครับ อืม ฮะ
เพราะว่าโลกของเรามันเปลี่ยนไปใช่ไหมเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า
ครับ
phobia ที่ว่าเนี่ยที่แปลกๆเนี่ยมีอะไรแปลกบ้างนะคะ
คือผมรู้จักมันมี acrophobia พวกกลัวความสูงนะฮะมั่นจะมีพวกอะไรกับกลัวที่แคบ
อืม ค่ะ ใช ใช่มีกลัวที่แคบกลัวความสูงนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่าผลการศึกษาในปัจจุบันกลับพบว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีอาการกลัวแปลกๆที่หลายคนนึกไม่ออกเลยนะคะว่ากลัวเข้าไปได้อย่างไร ตัวอย่างเช่นมีคนหนึ่งกลัวชีส
กลัวชีสเขาแพ้หรือเปล่า
อันนี้อาจจะไม่ชอบทานแล้วก็อาจจะกลัวเป็นไปได้
ฮะ
มีอีกท่านหนึ่งกลัวเครื่องเป่าลมในห้องน้ำ บางคนกลัวของสีเขียว
ครับ
กลัวตะเกียบ
โอ้
กลัวการอยู่คนเดียว
อืม
กลัวคำพูดยาวๆ
อืมอืม
แล้วมีบางคนกลัว Facebook
กลัว Facebook
คือไม่น่าเชื่อนะว่าบางคนมีกลัว Facebook ด้วย
เขาต้องมีอะไรฝังใจแน่ๆเลย
นั่นน่ะสิแต่ว่าเขาบอกว่าสาเหตุเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่นอนนะคะผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคาดว่าปัญหาการกลัวที่เรียกว่า modern phobia นี้เกิดจากความกดดันที่เพิ่มมากขึ้นในการใช้ชีวิตในยุคใหม่นะคะมีโรค
ฮะ
nomophobia อันนี้เราเคยได้ยิน
ครับ
กลัวการขาดโทรศัพท์มือถืออันนี้เป็นืภัยคุกคามที่มาแรงที่สุดเลยนะคะโดยเฉพาะประชากรในอังกฤษมีผลสำรวจพบว่าประชากรในอังกฤษเกินครึ่งค่ะทุกข์ทรมานจากการขาดโทรศัพท์มือถือ
อ ม
หรือว่าเป็นโรคที่บอกเนี่ยนะคะโมโนโฟเบียชนิดไม่รุนแรงนั่นเอง นอกจากนี้อีกโรคหนึ่งก็คือโรคกลัวโดนนินทา ก็คือว่าเป็นแบบชนิดว่ากลัวว่าสมมติคนอยู่เยอะๆเนี่ยในห้องแล้วเดินเข้าไปจะมีคนกำลังนินทาตัวเองอยู่
โอ้ ฮะ ครับ
โรคนี้มักเกิดกับคนที่เป็นเจ้านาย
อื
<laughs> นะคะ
มขี้ระแวง
หรือว่าอีกโรคแปลกๆก็คือโรคการกลัวการเข้าคิวและคิวที่ตัวเองต่ออยู่จะช้ากว่าคิวข้างๆอันนี้ก็แอบเป็นนะบางทีเหมือนกับว่าเราต่ออยู่ใช่ไหม
อันนี้ผมว่าขี้เกียจมากกว่านะฮะ <chuckles> จริงเหรอ แล้วพะวง
ทำไมคิวข้างๆใกล้จะถึงแล้วแล้วเรายังไม่ไปสักที
เออ ฮะ
พอเราตัดสินใจเปลี่ยนเลนปุ๊บ อีกเลนหนึ่งก็เร็วกว่าอะไรประมาณนี้นะคะเขาบอกว่าจะเป็นที่สนามบินส่วนใหญ่โรคนี้นะคะเพราะว่ากลัวว่าคนข้างๆจะเร็วกว่า
อืมอันนี้แอมเป็นนะฮะ ครับ มีอะไรอีกไหมฮะ การกลัวเครื่องบินนี่มีแน่นอน
มีนะคะแล้วก็มี หลายโรคเลยประหลาดเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกไป
ครับ <chuckles>
กลัวเครื่องเป่าลมเนี้ยคงตกใจเวลาเข้าไปแล้วมันแบบเขาบอกว่าคนในยุคนี้นะคะ
นะฮะ
ที่เกิดเหตุแบบนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็บอกว่าเป็นเหตุที่กำลังคุกคามชีวิตคนในยุคนี้
ครับ ยุคดิจิทัล
เนื่องจากการใช้ชีวิตเรานั่นเองดิจิตอลและที่แน่นอนเป็นกลัว
ใช่ ผมว่า กลัวอะไรฮะ
โรคก้มหน้าค่ะก้มหน้า
ก้มหน้าแล้วไป
คือตอนนี้ทุกคนก้มหน้ากดโทรศัพท์กันหมดเลยไงแอว่าเดี๋ยวสักวันต้องมีคนกลัวโรคนี้คือหมายถึงว่าพอไปอยู่กับคนเยอะๆแล้วแบบไม่มีใครคุยกับตัวเองไง
อ๋อ อืม เออเป็นแบบโลกเหงา
ก้มหน้ากันหมดเลยนั่นน่ะสิ
เออคือต้องบอกว่าโลกดิจิทัลเนี่ยมนุษย์คิดมากกันเยอะแล้วพอคิดมากๆเนี่ยมันก็ทำให้กลัวนู่นกลัวนี่ไปหมดนะฮะเรามีกันสัก
ค่ะ พี่ตามีกลัวอะไรไหมคะ
เอาสักโลกสองโลกไหมผมกำลังคิดอยู่ผมกลัวอะไรดีให้มันดูดัดจริตดี
แอมมีแล้ว
อะไรฮะ
เดี๋ยวกำลังจะกลัวซาซ่าแดนซ์
<chuckles> ผมไม่กลัวการเต้นซาลซ่าครับ
<laughs> กลัวเต้นยากอะไรอย่างนี้
แต่ผมอยากกลัวสาวสวย เพราะว่ากลัวผู้สาวสวยเขาบอกมักจะใจร้ายแต่ว่าเขาบอกว่ายิ่งกลัวอะไรยิ่งเกลียดอะไรจะเจออย่างนั้น
เหรอคะ ใช่เหรอคะก็เลยอยากจะเจอ
<chuckles> ใช่ครับเอาพอแล้วพอสำหรับเรื่องไร้สาระและส่วนตัวของเราไว้ก่อน
อ่ะ ค่ะ
เบรกกันสักครู่หนึ่งใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้าค่อยซาลซ่าแดนซ์
ใช่แล้วแล้วก็ มีดร.แชร์นะคะมาให้คำตอบเรื่องราวของสุขภาพด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงดรแชร์นะคะสำหรับคำถามที่ว่ามีผมร่วงเป็นหย่อมนะคะ แล้วก็ได้ไปพบแพทย์มาแล้ว ฉีดยาแล้ว แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ จะทำยังไงต่อไป ผมร่วงเป็นหย่อมนะคะ เป็นโรคชนิดหนึ่ง ซึ่งการรักษาเนี่ยมันจะต้องใช้การรักษาที่ต่อเนื่องอะค่ะ แล้วก็การฉีดยาแค่ครั้งเดียวก็ไม่ได้ทำให้มันดีขึ้นในทันทีอะค่ะ อาจจะต้อง 3 ครั้งขึ้นไปร่วมกับการทายาอื่นๆ นอกจากนี้ผมร่วงเป็นหย่อมเนี่ยอาจจะพบร่วมกับโรคอื่นๆด้วยนะคะสำหรับในกรณีผมร่วงเป็นหย่อมนะคะ ก็อย่าปล่อยไว้นานนะคะ แล้วก็อย่ารักษาเองหมอแนะนำว่าให้กลับไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็ตรวจติดตามต่อเนื่อง ก็จะทำให้ผลการรักษานะคะ มีประสิทธิภาพแล้วก็ดีที่สุดนะคะ
สุขภาพทั้งกายและใจ อยากให้มันดีต้องทำให้ได้ ด้วยตัวของเราเอง